นี่นะครับเพื่อนๆ อันนี้คือลองขัดดูละ จะเป็นสีนี้ครับ ลองดูใกล้ๆนะครับ อันนี้ทองสุกอร่ามเลยนะครับ คือเปอร์เซ็นต์ของทองเนี่ย ผมว่าน่าจะประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นนะครับ แต่คือผมยังไม่ได้ไปเช็คจริงๆ มูลค่าของมันเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามูลค่าของพระเนี่ย ณ ปัจจุบันเนี้ยมูลค่าหรือว่าราคาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้ผม ว่ายังประเมินค่าไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขัดต่อนะครับ ก็คือมันเริ่มใสแล้วแหละ เพราะว่าผมใช้น้ำยาล้างทองในการขัด เพื่อนๆเห็นแล้วใช่ไหมครับว่ามันเหลืองขนาดไหน นะครับ เดี๋ยวผมจะลองขัดดูนะครับ ขัดดูไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือผมไม่ได้ล็อกอะไรเลยนะ ลองขัดดู ซึ่งมันก็ เริ่มใส เพราะว่าน้ำยาเนี่ยคือมันเป็นน้ำยาล้างเครื่องประดับจริงๆ จริงๆแล้วผมไม่ได้มีแค่สมเด็จเกศไชโยองค์เดียวนะครับ ผมมีหลาย องค์อยู่เหมือนกันที่ขัดแล้วแล้วก็ยังไม่ได้ขัดนะครับ นะครับ ก็คือที่ขัดแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะลอง อัดคลิป ตอนที่ถ่ายมันจะมีทั้งหลังภาษาจีนนะครับ อันนี้คือองค์นี้คือหลังภาษาจีนนะครับ แล้วก็มี หลังที่เป็นหลังเจดีย์ แล้วก็มีพระศิวลี แล้วก็มีหลังครุฑด้วย ซึ่งแต่ละองค์เนี่ยพุทธลักษณะก็จะไม่เหมือนกัน พุทธศิลป์ของแต่ละองค์ก็จะไม่เหมือนกัน มีความงดงามของแต่ละองค์ไม่เหมือนกัน และเปอร์เซ็นต์ทองเนี่ย ผมคิดว่าแต่ละองค์เนี่ยคงไม่เท่ากัน เนื่องจากคนสมัยโบราณเนี่ยเขาเหมือนกับว่า พอหล่อพระทีหนึ่งอ่ะ คือผู้มีจิตศรัทธาก็จะหย่อนพวกทอง พวกโลหะ พวกแหวนอะไรลงไป ซึ่งมันทำให้พระแต่ละองค์เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ทองที่ไม่เท่ากันนะครับ เนี่ยครับ คือสภาพของ พระที่ ขัดนะครับ ดูจริงๆ ถ้าสมมติว่าดูในแสงจริงๆแล้วเนี่ยที่อยู่ใกล้ๆเนี่ย คือพระจะเป็นสีนี้เลยนะครับ สีทองเลย ซึ่งเพื่อนๆก็จะมองว่า เอ๊ะ มันทองกี่เปอร์เซ็นต์ ผมก็ยังไม่ได้ไปเช็คนะครับ ถ้าวันว่างๆผมอาจจะไปเช็คที่ร้านทองว่าทอง ในทองของพระสมเด็จของแต่ละองค์เนี่ย ค่าทองเนี่ยมันไม่เท่ากันอยู่แล้ว แต่เราอยากรู้ว่ามันมีทองคำ ในพระเนี่ย กี่เปอร์เซ็นต์ เราก็ต้องลองดู แล้วก็คือมัน หลักวิทยาศาสตร์มันพิสูจน์กันได้นะครับ เนี่ยครับ